คุณจะทำอย่างไร ถ้าวันหนึ่งแม่สามีแอบเอาบัตรธนาคารของคุณ แล้วพาครอบครัวทั้งหมดหนีไปเที่ยวเมืองจีน เรื่องราวธรรมดาธรรมดากลับกลายเป็นฝันร้าย เมื่อความลับในอดีตถูกเปิดเผย และผู้ชายแปลกหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลก้าวเข้ามาเคลียร์หนี้แค้น อย่าเพิ่งกดข้าม เพราะทุกนาทีต่อจากนี้ จะเต็มไปด้วยความระทึกขวัญ และตอนจบ จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้างแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องราวเข้มข้น และเต็มไปด้วยปริศนา กดติดตามช่องและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดช็อกต่อไป แม่สามีแอบเอาบัตรธนาคารของฉันพาครอบครัวไปเที่ยวจีนฉันรีบอายัดบัตรทันที เช้าวันนั้นฉันกำลังนั่งจิบกาแฟอุ่นๆที่ห้องครัว เสียงนกร้องจากต้นมะม่วงหลังบ้านดังแผ่วเบา อากาศสดชื่นแต่หัวใจกลับรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คข้อความจากธนาคาร ทันใดนั้นสายตาก็สะดุดกับรายการใช้จ่ายจำนวนมหาศาล ค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตถูกรูดต่อเนื่องหลายครั้ง แต่ละรายการเป็นชื่อร้านและโรงแรมที่ไม่คุ้นตาเลย ฉันรีบหายใจลึกพยายามตั้งสติ เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองถูกตีซ้ำๆ ฝ่ามือเย็นเฉียบเหงื่อเริ่มซึมออกมา ฉันกดเข้าไปดูรายละเอียดอย่างละเอียด บัตรถูกใช้ซื้อตั๋วเครื่องบินไปจีน ยังมีค่าโรงแรมหรูร้านอาหารชื่อดัง และทัวร์ท่องเที่ยวอีกมากมาย ดวงตาของฉันเบิกกว้างความโกรธผสมความตกใจ ใครกันที่กล้าใช้เงินจำนวนมหาศาลแบบนี้ ฉันกวาดสายตาไปรอบบ้าน เสียงหัวเราะคิกคักของแม่สามียังดังลอดออกมาจากห้องนั่งเล่น ฉันค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้า ในมือถือแน่นด้วยโทรศัพท์ที่ยังเปิดหน้าจอรายการใช้จ่าย หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว บรรยากาศในบ้านเหมือนถูกกดทับด้วยความลับบางอย่าง แม่สามีนั่งอยู่บนโซฟา ข้างๆมีน้องสะใภ้กำลังเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ บนโต๊ะมีหนังสือเดินทางกองอยู่ เสียงแม่สามีพูดด้วยน้ำเสียงเบิกบาน พรุ่งนี้เราจะบินไปจีนกันทั้งครอบครัว ฉันยืนนิ่งเหมือนถูกฟ้าผ่า ในหัวเต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่เชื่อ ทุกภาพตรงหน้าเหมือนฉากในละครที่ฉันไม่อยากเป็นตัวละคร มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่ไหว ฉันรีบกดเบอร์ธนาคารทันที เสียงเจ้าหน้าที่รับสายดังขึ้น ฉันเอ่ยคำขออายัดบัตรด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แม่สามีเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจและไม่พอใจ เสียงหัวเราะในห้องเงียบกริบ ทุกคนหันมามองฉันเป็นตาเดียว หัวใจฉันเต้นรัวเหมือนกำลังจะทะลุออกมาจากอก อากาศในห้องหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ความจริงกำลังถูกเปิดเผยอย่างช้าๆ แม่สามีจ้องฉันตาไม่กระพริบ แววตานั้นเต็มไปด้วยความโกรธแฝงความตกใจ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยเหมือนพยายามหาคำแก้ตัว ฉันกำโทรศัพท์แน่น เสียงเจ้าหน้าที่ธนาคารยังดังลอดออกมา คุณลูกค้าคะบัตรของคุณถูกอายัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันกดวางสาย บรรยากาศในห้องเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนัง ติ๊กติ๊กติ๊กดังเหมือนค้อนตอกลงในหัวใจ แม่สามียิ้มจางๆ แต่รอยยิ้มนั้นไม่อบอุ่นเหมือนเดิม ทำไมหนูต้องทำแบบนี้ แค่พวกเราอยากไปพักผ่อนบ้าง ฉันสูดหายใจลึก เสียงสั่นแต่ชัดเจน นั่นคือเงินเก็บทั้งชีวิตของฉันเงิน เพื่ออนาคตของลูกไม่ใช่เงินสำหรับทริปสนุกสนาน น้องสะใภ้รีบวางกระเป๋า เธอก้มหน้าหลบสายตา มือกำเสื้อแน่นเหมือนเกรงกลัวจะถูกพอเข้าเรื่อง พ่อสามีเดินออกมาจากห้องนอน ใบหน้าเต็มไปด้วยความสับสน เกิดอะไรขึ้นทำไมเสียงดัง ฉันยื่นโทรศัพท์ให้ดู รายละเอียดการใช้จ่ายยังคงปรากฏบนหน้าจอ ดวงตาของพ่อสามีเบิกกว้าง นี่มันเรื่องจริงใช่ไหม แม่สามีเงียบ ริมฝีปากเม้มแน่น บรรยากาศในห้องเหมือนมีกำแพงมองไม่เห็นกั้นเอาไว้ ฉันรู้สึกได้ถึงความเย็นไหลผ่านสันหลัง ไม่ใช่เพราะลมแต่เป็นเพราะสายตาที่ทุกคนกำลังจับจ้อง เสียงโทรศัพท์ของฉันดังขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความแจ้งเตือนใหม่จากธนาคาร รายการล่าสุดคือการพยายามเบิกเงินสดที่สนามบิน ฉันยกโทรศัพท์ขึ้นสูง ทุกคนในห้องเห็นชัดเจน แม้ฉันอายัดแล้ว แต่ก็ยังพยายามจะถอนเงินออกไป แม่สามีรีบลุกขึ้น เสียงตะโกนดังสะท้อนผนัง ก็เพราะมันเป็นสิทธิ์ของครอบครัวเราก็มีส่วนในบ้านหลังนี้เหมือนกัน คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ ฉันแทบล้มทั้งยืน ดวงตาร้อนเผาน้ำตาคลอเบ้าแต่ยังไม่ปล่อยให้ไหล พ่อสามีเดินเข้ามาขวาง เสียงของเขาหนักแน่น เงินนี้ไม่ใช่ของเธอเธอไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ แม่สามีเบือนหน้าหนี สายตาแข็งกร้าวไม่ยอมอ่อนลง ถ้าไม่ให้ไปฉันก็จะหาทางเอาเงินคืนมาให้ได้ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงน้องสะใภ้เริ่มสะอื้นเบาๆ เธอคุกเข่าลงกับพื้นกอดกระเป๋าเดินทางไว้แน่น ฉันหายใจแรง รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนาหนักกว่าปกติ หัวใจเต้นถี่ร่างกายสั่นสะท้าน ทันใดนั้นประตูบ้านก็ถูกเคาะแรง เสียงดังต่อเนื่องเหมือนคนรีบร้อน ทุกคนสะดุ้งหันไปทางเดียวกัน ฉันค่อยๆเดินไปเปิดประตู ตรงหน้าคือเจ้าหน้าที่ธนาคารที่มาตรวจสอบด้วยตนเอง ในมือเขามีเอกสารพร้อมสำเนาการใช้บัตรทั้งหมด เราตามร่องรอยการใช้งานจนรู้ว่ามีคนพยายามใช้บัตรใบนี้ที่สนามบิน น้ำเสียงของเขาสุภาพแต่เข้มงวด เราจำเป็นต้องตรวจสอบภายในครอบครัวก่อน แม่สามีถอยหลังไปหนึ่งก้าว ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาหลุกหลิกไม่กล้ามองตรง เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาในห้อง สายตาสำรวจทุกคนอย่างละเอียด เขาหยิบซองเอกสารส่งให้ฉัน นี่คือหลักฐานทั้งหมด ฉันเปิดดู ภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏชัด หญิงสูงวัยที่แต่งตัวเหมือนแม่สามีกำลังใช้บัตรที่เคาน์เตอร์สนามบิน พ่อสามีหันไปมองภรรยาของตน สายตาผิดหวังและเจ็บปวด เธอทำไปได้อย่างไร แม่สามีสั่นหัว ฉันแค่คิดว่าเงินนี้ไม่เสียหายอะไร จะได้พาครอบครัวไปเที่ยวสักครั้ง เสียงของเธอเบาและสั่นเครือ เหมือนคนที่รู้ตัวว่าไม่มีทางหนีไปได้ น้องสะใภ้ร้องไห้หนักขึ้น เธอพูดทั้งน้ำตา แม่ทำแบบนี้พวกเราจะเดือดร้อนหมด ฉันยืนนิ่ง ความโกรธความเจ็บและความผิดหวังถาโถมเข้ามาพร้อมกัน หัวใจฉันปวดหนึบเหมือนถูกบีบรัด แต่แล้วจู่ๆเจ้าหน้าที่ธนาคารพูดขึ้น มีอีกเรื่องหนึ่งครับเงินในบัญชีนี้ มีการโอนออกไปลับๆหลายครั้งก่อนหน้านี้ด้วย ฉันหันขวับไปมองแม่สามี ใบหน้าเธอซีดลงทันที หมายความว่าอย่างไร ฉันถามเสียงสั่น เจ้าหน้าที่เปิดเอกสารอีกชุด เงินถูกโอนเข้าบัญชีชื่อบุคคลหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นญาติใกล้ชิด ฉันรีบเพ่งชื่อบนกระดาษ หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ชื่อที่ปรากฏคือชื่อของพี่ชายสามี พ่อสามีอ้าปากค้าง น้องสะใภ้ถึงกับทรุดตัวลง แม่สามียกมือขึ้นปิดปากเหมือนจะกลั้นไม่ให้ความจริงหลุดออกมา ฉันยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ความจริงที่ค่อยๆเปิดเผยกลับลึกซึ้งกว่าที่คิด นี่ไม่ใช่แค่การแอบใช้บัตร แต่มันคือการวางแผนยาวนาน ฉันได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรง ดวงตาพร่าเลือนน้ำตาเริ่มไหลออกมา ขณะที่ในห้องเต็มไปด้วยเสียงโกลาหลและความเงียบที่สลับกัน แม่สามีค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความลับที่ไม่เคยบอกใคร และฉันรู้ทันทีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ แม่สามีหลบสายตาทุกคน ริมฝีปากเม้มแน่นจนซีด มือสั่นเล็กน้อยเหมือนพยายามปกปิดบางสิ่ง พ่อสามีเดินเข้ามาใกล้ เสียงของเขาสั่นเครือ เธอรู้อะไรใช่ไหมทำไมเงินถึงถูกโอนเข้าบัญชีลูกชายคนโต แม่สามีนิ่ง น้ำตาคลอ แต่ไม่เอ่ยคำใด ฉันก้าวไปข้างหน้า สายตาจ้องเธออย่างไม่ละไป นี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมเงินของฉันถูกใช้ตั้งนานแล้ว น้องสะใภ้เงยหน้าขึ้นทั้งน้ำตา พี่หนูเคยเห็นแม่แอบใช้สมุดบัญชีด้วยแต่ไม่กล้าพูด หัวใจฉันเต้นแรง ร่างกายชาไปทั้งตัว ความจริงเริ่มปะติดปะต่อกันทีละชิ้น แม่สามีทรุดลงนั่งบนโซฟา เสียงถอนหายใจยาวดังออกมา ใช่ฉันทำเพื่อช่วยลูกชายคนโตเขาเป็นหนี้เขากำลังจะเสียบ้าน พ่อสามีตกตะลึง แล้วทำไมไม่บอกทำไมต้องเอาเงินของเธอไป แม่สามีส่ายหัว เพราะถ้าบอกพวกเธอจะไม่ยอมฉันเลยทำเอง ฉันกัดริมฝีปาก ความโกรธพลุ่งพล่าน แล้วอนาคตของฉันละเงินที่ฉันเก็บมากับมือเงิน เพื่อความปลอดภัยของลูก เสียงฉันดังสะท้อนทั่วห้อง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่อาจกลั้นได้ แม่สามีมองหน้าฉัน สายตาเต็มไปด้วยความอ้อนวอน ฉันแค่ไม่อยากเห็นลูกชายคนโตล้มละลาย พ่อสามีตะโกน เธอทำผิดเธอทำร้ายครอบครัวอีกด้านหนึ่งด้วย บรรยากาศหนักอึ้ง น้องสะใภ้ร้องไห้ไม่หยุด เจ้าหน้าที่ธนาคารยืนเงียบสังเกตทุกคำพูด ทันใดนั้นโทรศัพท์ของแม่สามีดังขึ้น เธอลนลานหยิบขึ้นมา ชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอคือลูกชายคนโต เสียงสั่นเครือดังลอดออกมา แม่ครับตำรวจมาที่บ้านผมถูกตามเรื่องหนี้นอกระบบ ทุกคนในห้องเงียบ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาด พ่อสามีเอามือกุมขมับ แม่สามีร้องไห้ออกมาเสียงดัง เห็นไหมฉันต้องช่วยเขาถ้าไม่อย่างนั้น เขาคงถูกทำร้าย ฉันยืนชะงัก ความโกรธลดลงเล็กน้อย แต่ความเจ็บปวดยังไม่หาย ภาพในหัวเต็มไปด้วยคำถาม นี่คือความจริงทั้งหมดแล้วหรือยัง เจ้าหน้าที่ธนาคารขยับเข้ามาใกล้ เรื่องนี้ใหญ่กว่าที่คิดหากเกี่ยวพันกับหนี้นอกระบบเราจำเป็นต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม่สามีหันขวับ ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก อย่าแจ้งตำรวจฉันขอร้อง พ่อสามีส่ายหัว ไม่มีทางปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว น้องสะใภ้กอดลูกเล็กที่เพิ่งเดินออกมา เด็กน้อยไม่รู้เรื่องใด แต่สายตาไร้เดียงสาของเขาทำให้บรรยากาศยิ่งเจ็บปวด ฉันเดินไปนั่งลงตรงข้ามแม่สามี เสียงฉันเบาลง แม่ควรบอกความจริงทั้งหมดอย่าปิดบังอีกเลย แม่สามีเช็ดน้ำตา เธอก้มหน้าก่อนพูดออกมาเบาๆ ไม่ใช่แค่หนี้ของลูกชายเงินบางส่วนถูกโอนไปหาคนอื่นด้วย ทุกคนชะงัก ฉันถามเสียงดัง ใครอีก แม่สามีเงยหน้าขึ้น เป็นคนที่ฉันเคยคบหาสมัยหนุ่มสาว เขากลับมาหาฉันขอความช่วยเหลือ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท พ่อสามีตัวแข็งทื่อ น้องสะใภ้ยกมือปิดปากด้วยความตกใจ ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าสั่นไหว นี่ไม่ใช่เรื่องของลูกชายเท่านั้น แต่เป็นความลับในอดีตที่ถูกเก็บซ่อน พ่อสามีตะโกนเสียงดัง เธอทำให้ครอบครัวพังเพราะคนอื่นงั้นหรือ แม่สามีร้องไห้หนัก ฉันไม่คิดว่ามันจะบานปลายขนาดนี้ ฉันหันไปมองเจ้าหน้าที่ธนาคาร เขาส่ายหัวเบาๆ เราควรให้ตำรวจจัดการจริงๆครับ แม่สามีลุกขึ้นยืน เธอหันมามองฉันตรงๆ สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หนูอย่าเกลียดฉันเลยฉันทำเพราะฉันคิดว่าไม่มีทางเลือก ฉันยืนนิ่ง หัวใจสั่นสะท้าน คำพูดวงเวียนในหัวไม่หยุด ประตูบ้านถูกเคาะอีกครั้ง เสียงครั้งนี้หนักกว่าเดิม ทุกคนหันไปมอง พ่อสามีเดินไปเปิดประตู ตรงหน้าคือตำรวจสองนาย ในมือถือแฟ้มเอกสารหนา เรามาตามเรื่องการโอนเงินและหนี้นอกระบบครับ แม่สามีหน้าซีด ร่างกายสั่นไหวจนแทบยืนไม่อยู่ เธอหันมามองฉันเป็นครั้งสุดท้าย ฉันสบตากับเธอ ในใจเต็มไปด้วยความสับสน โกรธเจ็บปวดแต่ก็ยังมีความสงสารซ่อนอยู่ ตำรวจเดินเข้ามาในบ้าน บรรยากาศเย็นวาบเหมือนห้องถูกปกคลุมด้วยเงามืด เสียงปากกาขีดเขียนลงบนกระดาษดังชัดเจน น้องสะใภ้ร้องไห้โฮ พ่อสามียืนนิ่งเหมือนหิน ฉันนั่งลงช้าๆ มือกำเสื้อแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ แม่สามีถูกเชิญให้นั่ง ตำรวจเริ่มสอบถามทีละคำถาม เสียงตอบของเธอสั่นเครือ แต่ความจริงค่อยๆถูกดึงออกมา ฉันได้ยินชื่อบุคคลแปลกหน้า ได้ยินจำนวนเงินที่หายไปมากกว่าที่คิด หัวใจฉันเจ็บปวดราวถูกฉีกออกเป็นชิ้น ความจริงที่เผยออกมาทำให้ฉันรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงการทรยศ แต่เป็นเงามืดในครอบครัวที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน และฉันก็รู้ทันทีว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของพายุที่แท้จริง ตำรวจพลิกแฟ้มเอกสาร ภาพถ่ายบุคคลหนึ่งถูกวางบนโต๊ะ ชายวัยกลางคนใบหน้าเคร่งเครียดมีรอยแผลเป็นที่แก้ม ฉันขมวดคิ้ว นี่ใคร ตำรวจพูดเสียงหนักแน่น นี่คือเจ้าหนี้รายใหญ่ เขามีประวัติรุนแรง และเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงหลายครั้ง แม่สามีหน้าซีดเผือด มือกุมอกเหมือนจะเป็นลม เขา เขาคือคนรักเก่าของฉัน พ่อสามีตัวแข็งทื่อ เสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยโทสะ เธอปิดบังเรื่องนี้มาตลอดงั้นหรือ แม่สามีน้ำตาไหลพราก ฉันพยายามตัดขาดแล้ว แต่เขาตามมาขอเงินฉันกลัวเขาจะทำร้ายลูก ฉันกำมือแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ภาพความทรงจำทั้งหมดพังทลายลงตรงหน้า ตำรวจมองรอบห้อง เราได้รับข้อมูลว่าเงินที่โอนไปถูกใช้ฟอกผ่านธุรกิจเถื่อนในต่างประเทศ ฉันสะดุ้ง เสียงลมหายใจติดขัด หมายความว่าบัตรของฉันพัวพันกับอาชญากรรมด้วยใช่ไหม ตำรวจพยักหน้า ใช่และเราต้องการความร่วมมือเต็มที่จากคุณ แม่สามีเอามือปิดหน้า เสียงร้องไห้สะอื้นสะท้อนผนัง บรรยากาศในบ้านหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก น้องสะใภ้ลุกขึ้นกอดลูกน้อย น้ำตาไหลไม่ขาดสาย เธอหันไปพูดเสียงสั่น แม่ทำให้พวกเราทุกคนต้องเดือดร้อน พ่อสามีก้าวไปยืนตรงหน้าแม่สามี ความจริงทั้งหมดต้องถูกเปิดเผยอย่าปกปิดอีกแล้ว แม่สามีค่อยๆเงยหน้า สายตาแดงก่ำ เขาขู่ฉันเขาบอกว่าถ้าไม่ช่วยจะเปิดความลับบางอย่างเกี่ยวกับลูกชายคนโต ฉันชะงัก ความลับอะไร แม่สามีสั่นหัว ฉันไม่กล้าพูด ตำรวจเอื้อมมือหยิบเอกสารอีกชุด เรามีข้อมูลแล้วลูกชายคนโตพัวพันกับการลักลอบขนสินค้าเถื่อนที่ชายแดน เสียงในห้องเงียบสนิท พ่อสามีหายใจแรง น้องสะใภ้แทบล้มทั้งยืน ฉันยืนแข็งทื่อ เลือดในกายเย็นวาบ เรื่องที่ได้ยินเหมือนฝันร้ายที่ไม่อยากเชื่อ แม่สามีร้องไห้โฮ ฉันถึงต้องช่วยเขาถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะติดคุก ตำรวจจ้องเธอ แต่ตอนนี้ทุกอย่างยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมคุณกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดโดยไม่รู้ตัว ฉันยกมือกุมขมับ เสียงในหัวดังก้องไม่หยุด คำถามมากมายวงเวียนอยู่ในใจ เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น ทุกคนสะดุ้งเฮือก พ่อสามีรีบรับสาย เสียงชายแปลกดังลอดออกมา แหบห้าวและเย็นชา อย่าคิดแจ้งตำรวจถ้าอยากให้ครอบครัวปลอดภัยคืนเงินทั้งหมดมา พ่อสามีหน้าซีด มือสั่นขณะถือสาย คุณเป็นใคร เสียงหัวเราะดังลอดออกมา ไม่ต้องรู้ฉันแค่ต้องการสิ่งที่เป็นของฉัน สายถูกตัดทันที เสียงสัญญาณตืดดังต่อเนื่อง ทุกคนในห้องหันมามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว ตำรวจรีบจดบันทึก พวกเขารู้ว่ามีการสืบสวนแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แม่สามีร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันพาอันตรายมาถึงบ้านเอง ฉันมองรอบห้อง ทุกสิ่งเหมือนบีบอัดเข้ามา หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุออกมา ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับวูบ เสียงทุกอย่างเงียบกริบ ความมืดปกคลุมไปทั่ว เสียงน้องสะใภ้กรีดร้อง เด็กน้อยร้องไห้จ้า ตำรวจควักไฟฉายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แสงสว่างส่องไปทั่วห้อง ประตูบ้านเปิดอ้าโดยไม่มีใครแตะต้อง ลมเย็นพัดเข้ามาแรงผิดปกติ พ่อสามีตะโกน มีคนเข้ามาในบ้าน เสียงฝีเท้าดังอยู่ไม่ไกล ดังมาจากทางหลังบ้าน ตำรวจรีบวิ่งออกไปตรวจสอบ ฉันกอดอกแน่น ร่างกายสั่นสะท้าน หัวใจเต้นถี่ไม่หยุด แม่สามีทรุดลงกับพื้น เธอร้องไห้พร่ำ พวกเขามาเอาคืนแล้ว เสียงปืนดังเปรี้ยงจากนอกบ้าน ทุกคนในห้องกรีดร้องพร้อมกัน ความมืดยังคงปกคลุม ฉันหลับตาแน่น เสียงหัวใจดังรัว และรู้ว่าความจริงทั้งหมดยังไม่ถูกเปิดเผยหมด เสียงกรีดร้องของน้องสะใภ้ดังสะท้อน เด็กน้อยร้องไห้โฮกอดแม่แน่น แม่สามีทรุดนั่งกับพื้นมือกุมอกเหมือนจะขาดใจ พ่อสามีรีบคว้าไฟฉายอีกดวง ส่องไปยังประตูที่เปิดอ้า แสงสว่างเผยให้เห็นเงาคนเคลื่อนไหวเร็วหายลับไป ตำรวจตะโกน ทุกคนอยู่ข้างในห้ามออกมา เสียงฝีเท้าวิ่งไปด้านหลังบ้านดังต่อเนื่อง ฉันยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ความมืดยังปกคลุมแต่ความกลัวหนักยิ่งกว่า เสียงวิทยุตำรวจแตกพร่า หน่วยสนับสนุนกำลังมารอสักครู่ แม่สามีร้องไห้เสียงดัง ฉันบอกแล้วเขาไม่ปล่อยพวกเราไปง่ายๆ ฉันหันไปมองตรงๆ แม่หมายถึงใคร แม่สามีเม้มปาก น้ำตาไหลพราก เขาเขาเคยบอกว่าถ้าฉัน เขาจะมาเอาชีวิตทั้งครอบครัว น้องสะใภ้กอดลูกแน่น แม่พาเรามาตายกันหมดหรือเปล่า เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ทุกคนกรีดร้องพร้อมกัน ไฟฟ้ากลับมาติด แสงสว่างเผยให้เห็นรอยเท้าเปียกโคลนบนพื้น ลากยาวเข้ามาจากประตูหลัง ฉันเบิกตากว้าง มีคนเข้ามาแล้ว ตำรวจยกปืนขึ้น ก้าวช้าๆตามรอยเท้าไป บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหายใจ พ่อสามีกำมือแน่น นี่มันบ้านเราทำไมกลายเป็นแบบนี้ แม่สามียกมือไหว้ ฉันผิดเองฉันไม่ควรพาเขากลับมาในชีวิต ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ฉันก็ดังขึ้น เบอร์ที่ไม่รู้จัก มือฉันสั่นขณะกดรับ เสียงชายแปลกดังลอดมา เย็นชาและมั่นใจ ฉันบอกแล้วอย่าคิดเล่นกับฉันคืนเงินมาเดี๋ยวนี้ ฉันพยายามพูด เสียงสั่น คุณเป็นใครทำไมต้องทำกับครอบครัวเราแบบนี้ เสียงหัวเราะเบาๆดังกลับมา เพราะครอบครัวเธอมีสิ่งที่ฉันต้องการมากกว่าคนอื่น ฉันตัวแข็งทื่อ หมายความว่าอะไร เขาพูดต่อ ไม่ใช่แค่เงิน แต่เป็นความลับที่แม่สามีเธอซ่อนเอาไว้ ทุกสายตาหันไปที่แม่สามีพร้อมกัน เธอหน้าซีด น้ำตาไหลพราก อย่าพูดนะอย่าให้พวกเขารู้ ตำรวจคว้าโทรศัพท์จากมือฉัน คุณกำลังถูกติดตามอย่าคิดหนี แต่สายถูกตัดทันที เหลือเพียงเสียงสัญญาณว่าง ความเงียบหนักอึ้งกลับมาอีกครั้ง แม่สามีตัวสั่น เขาจะทำร้ายทุกคนแน่ พ่อสามีตะโกน บอกความจริงออกมาเดี๋ยวนี้ความลับอะไร แม่สามีหลับตาแน่น เสียงเธอสั่นเครือ ลูกชายคนโต เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของเธอ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท พ่อสามีอ้าปากค้าง น้องสะใภ้ร้องให้หนักกว่าเดิม ฉันยืนนิ่ง โลกทั้งใบหมุนวน เสียงในหูหายไปชั่วขณะ แม่สามีพูดต่อ เขาคือลูกของฉันกับชายคนนั้นคนที่ตามเงินอยู่ตอนนี้ เสียงสะอื้นดังไปทั่ว พ่อสามีถอยหลังสองก้าว ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและตกใจ ตำรวจตะลึง แปลว่าเจ้าหนี้รายนี้คือพ่อแท้ๆของลูกชายคนโต แม่สามีพยักหน้าช้าๆ ใช่เขากลับมาเรียกร้องทุกอย่างทั้งเงินและครอบครัว ฉันหายใจติดขัด ทุกอย่างสับสนวุ่นวายในหัว นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องเงิน แต่คือปริศนาชีวิตที่ถูกซ่อน เสียงประตูดังปัง ทุกคนสะดุ้งหันไปทันที ร่างชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืดหน้าบ้าน รอยแผลเป็นที่แก้มชัดเจนในแสงไฟ สายตาเย็นชาเหมือนสัตว์นักล่า แม่สามีกรีดร้อง เขามาแล้ว ตำรวจชักปืนขึ้นเล็ง พ่อสามีรีบพาครอบครัวถอยหลังไป ฉันยืนนิ่งหัวใจเต้นรัว ชายคนนั้นยกมือขึ้น เสียงหัวเราะต่ำดังลอดออกมา ถึงเวลาคืนทุกอย่างให้ฉันแล้ว ชายแผลเป็นก้าวเข้ามาในบ้าน เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังชัด บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก ตำรวจเล็งปืน หยุดเดี๋ยวนี้คุณถูกล้อมแล้ว ชายแผลเป็นหัวเราะ คิดว่าปืนจะหยุดฉันได้หรือ แม่สามียืนตัวสั่น น้ำตาไหลพราก ได้โปรดอย่าทำอะไรพวกเขา สายตาชายแผลเป็นหันไปมองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บแค้น เธอหักหลังฉันครั้งแล้วครั้งเล่า พ่อสามีก้าวมาขวาง นี่คือบ้านของฉันเธอไม่มีสิทธิ์ ชายแผลเป็นยิ้มเย็น บ้านนี้เคยเป็นของฉันเหมือนกัน ทุกคนตกใจ คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบกลางใจ แม่สามีตัวแข็งทื่อ หมายความว่ายังไง ชายแผลเป็นจ้องเธอ ที่ดินผืนนี้ เธอเคยใช้ชื่อฉันจดทะเบียนไว้ตอนที่เรายังอยู่ด้วยกัน พ่อสามีตะโกน โกหก แต่แม่สามีหน้าซีด เธอหลบตา มันเป็นเรื่องจริง เสียงตำรวจดังขึ้น ทุกอย่างจะถูกตรวจสอบคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรง ชายแผลเป็นหัวเราะอีกครั้ง ฉันไม่ได้มาคุยฉันมาทวงคืน ทันใดนั้นเสียงหวอรถตำรวจก็ดังใกล้เข้ามา ไฟจากภายนอกบ้านส่องเข้ามาเป็นทางยาว หน่วยสนับสนุนมาถึงแล้ว ชายแผลเป็นหันขวับ สีหน้าเริ่มไม่มั่นคง เขาขยับถอยหลังช้าๆ ตำรวจในบ้านสั่ง วางอาวุธยกมือขึ้น แต่เขายิ้ม ฉันยังมีไพ่ตาย เขาหยิบโทรศัพท์ออกมา กดวิดีโอคอลทันที ภาพบนหน้าจอคือชายหนุ่ม ลูกชายคนโต ทุกคนในห้องตกใจ น้องสะใภ้ร้องกรีดเสียงดัง พี่อยู่กับเขา ชายแผลเป็นพูดผ่านหน้าจอ ถ้าพวกแกจับฉันลูกชายของพวกแกจะไม่ปลอดภัย แม่สามีทรุดลงกับพื้น ไม่อย่าทำร้ายเขา ตำรวจรีบประสานงานผ่านวิทยุ หาตำแหน่งสัญญาณทันที พ่อสามีโกรธจนตัวสั่น แกใช้ลูกมาเป็นตัวประกัน ชายแผลเป็นยิ้มเยาะ เพราะเขาเป็นลูกของฉันเหมือนกัน ฉันก้าวออกมาข้างหน้า เสียงสั่นแต่หนักแน่น นี่ไม่ใช่การแก้แค้น แต่มันคือการทำลายทั้งครอบครัวคุณ จะได้อะไรจากการทำแบบนี้ สายตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อย แต่เขากลับหัวเราะเบาๆ ฉันได้ความยุติธรรมของฉัน ทันใดนั้นเสียงจากวิทยุดังขึ้น เป้าหมายถูกพบเราช่วยลูกชายออกมาได้แล้ว ทุกคนในห้องหันมองทันที แม่สามีร้องไห้ด้วยความโล่งอก ชายแผลเป็นหน้าเสีย ตำรวจตะโกน คุณหมดทางหนีและวางอาวุธ ชายแผลเป็นกำโทรศัพท์แน่น สายตาหวาดระแวง เขามองแม่สามีอีกครั้ง ถ้าเธอไม่ ฉันเราคงไม่ต้องเจอเรื่องนี้ แม่สามีร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันเลือกครอบครัวนี้ ฉันเลือกความสงบ ไม่ใช่ความมืดของเธอ คำพูดนั้นเหมือนมีดปักกลางใจชายแผลเป็น เขาชะงัก น้ำตาคลอแต่ยังพยายามฝืนยิ้ม ตำรวจบุกเข้าประชิด ชายแผลเป็นพยายามดิ้น แต่ถูกจับกุมในที่สุด เสียงกุญแจมือคลิกดังสนั่น ความตึงเครียดในห้องคลายลงช้าๆ แม่สามีร้องไห้โฮกอดพ่อสามีไว้แน่น น้องสะใภ้ทรุดลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า เด็กน้อยเงียบลงเมื่อทุกอย่างสงบ ฉันยืนหอบหายใจ หัวใจยังเต้นแรง แต่รู้ว่าพายุครั้งใหญ่ได้ผ่านไปแล้ว ตำรวจพาชายแผลเป็นออกไป เสียงหวอรถค่อยๆห่างออกไปจากบ้าน เหลือไว้เพียงความเงียบและร่องรอยความจริง แม่สามีเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด ฉันขอโทษฉันทำให้ทุกคนต้องเจ็บปวด พ่อสามีลูบไหล่เธอ เสียงแผ่วเบา เราจะเริ่มใหม่ แต่เธอต้องเลิกปิดบังความจริง น้องสะใภ้เช็ดน้ำตา ครอบครัวเราต้องซื่อสัตย์ต่อกันไม่อย่างนั้นไม่มีใครรอด ฉันยืนมองพวกเขา หัวใจยังเต็มไปด้วยบาดแผล แต่ลึกๆฉันรู้ว่าเรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงพลังของความจริง แม่สามีเดินมาหาฉัน จับมือฉันไว้แน่น หนูขอบใจที่ปกป้องครอบครัวถึงแม้ฉันจะทำผิด ฉันพยักหน้าเบาๆ น้ำตาเอ่อ เราต้องผ่านมันไปด้วยกัน แสงเช้าสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ลมเย็นพัดกลิ่นดอกไม้ในสวนเข้ามา บรรยากาศเริ่มผ่อนคลายลง แต่ในหัวใจของทุกคน รู้ดีว่าแผลลึกครั้งนี้จะไม่หายง่ายๆ และความลับที่ถูกเปิดเผย จะกลายเป็นรอยสักติดตรึงในครอบครัวตลอดไป